สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพิงอีกแล้วนะคะ วันนี้พิงจะพาทุกคนมาส่องเครื่องเล่นที่ kidzoona ว่านอกจากจะมีตู้ตักเพชรแล้วเขายังมีเครื่องเล่นอะไรให้เล่นบ้าง พอพิงเดินผ่านซุ้มลูกโป่งเข้ามาเหมือนหลุดมาอีกมิติหนึ่งเลยค่ะ เครื่องเกมเยอะมาก มีบ้านลมด้วยค่ะเห็นไหมแล้วก็จะมีตู้เกมต่างๆ เยอะมากค่ะ อันนี้ก็จะเป็นจับปลาเดี๋ยวพิงจะพาทุกคนมาดูมุมที่พิงชอบนะคะ นอกจากตู้ตักเพชรแล้วมุมที่พิงชอบก็คือมุมคีบตุ๊กตาค่ะ ที่นี่เขาก็จะมีตู้คีบตุ๊กตาหลายแบบมากเลยนะ ก็จะมีทั้งแบบตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่ค่ะ เดี๋ยวมาเดินดูกันว่ามีตุ๊กตาอะไรให้เราเล่นบ้าง ตุ๊กตาที่นี่เขาก็มีหลายไซส์เลยนะทุกคนเห็นน้องพิกเลตไหมตัวเล็กจิ๋วๆนะคะ อันนี้น่าจะคีบง่ายนะ เดี๋ยววันไหนมาลองคีบกัน ส่วนน้องหมีพูอันนี้ก็คือน่ารัก และอันนี้ก็จะเป็นแก๊งน้องแมวเหมียวนะคะ มีมิกกี้เมาส์ด้วย ใครที่ชอบตุ๊กตาแบบนี้นะคะ ลองมาคีบดูได้นะ ไหนๆวันนี้ก็พาทุกคนมาส่องเครื่องเล่นที่ kidzoona แล้วเราจะพลาดตู้ตักเพชรได้ไง เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าตู้ตักเพชรที่นี่มีทั้งหมดกี่ตู้ ตู้ตักเพชรที่นี่จะมีทั้งหมด สี่ ตู้นะคะ ทุกคน และแต่ละตู้ก็คือเพชรเยอะมาก น่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ ใครที่ผ่านมาแถว kidzoona นะคะ ลองมาเล่นดูได้นะ สาขานี้ก็คือสาขาเดอะมอลล์บางแคชั้น สี่ ค่ะ